<laughs> อีละเมือง อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ ไม่ไม่มีทางเหนือมีไหมไม่รู้อ่ะ มันเป็นอย่างนี้เหรออุ้ยมันสวยเนาะ อ๋อ <laughs> เป็นอย่างนี้เลยทำไมตั้ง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 เราไม่จะเข้ายังไงเข้าตรงไหนอะ <coughs> อ่ามันก็เหมือนไอ้ไอ้ไอ้ตะข่ายที่ว่าใช้อันนั้นอ่ะเนาะ มันเหมือนมันเหมือนไอ้อะไรเนาะ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วอย่างนี้นี่เองไม่มีทางเหนือไม่มีแล้วเราไม่รู้จักไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นน่ะ ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ <laughs> อันนี้กูงง <laughs> ไม่กูไอ้เอาส่งมาหลังบ้านมันเห็นหลังบ้าน พูดกันหลังบ้านโอเค <laughs> โอเค โอ้ย ทุกท่านทุกคนกว่าจะถึงบางอ้อได้ <laughs> เอากันน้ำหูน้ำตาไหลเลย โอ้ยเก่งมากนะโอ้ถ้ารู้เงี้ยเราไม่รู้ไงก็ต้องถามเงี้ยไม่ได้ออกไปเชิดดูไงเออ <laughs> เนาะ นู่นนะอีกบ้านหนึ่งก็อยู่อีก <coughs> นู่นเราไปอยู่กับนางนู่นน่ะนะเออทำไมมีหลายบ้านจังเลยงง นั่นไม่ใช่หรอมั้ง เอาของใครมาแขวนไว้น่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ <coughs> ทำไปได้ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกท่านทุกคนอีกสองนาทีจะลงแล้วเด้อ อ่ะโอเคถึงละถึงบางอ้อละเป็นอย่างนั้นเองไม่เคยเห็นจริงๆ ที่ทางเหนือเขาเรียกอะไรเนาะเดี๋ยวไปถามผู้เฒ่าผู้แก่กันเด้อ ขอบคุณค่ะเอาใครเอาภาษาปากีสกูอ้อยขอบคุณค่ะ ต้มต้มต้มคืออะไรต้มต้มงูเหรอโอ้กูอ้อยจะต้มแล้วทีนี้ <laughs> จะต้ม <laughs> อุ้ยภาษาอังกฤษใครไม่รู้เนาะ ขอบคุณค่ะที่มาเยือน <laughs> จะต้มอีกแล้วจะต้มงูจะต้มงูอีกแล้วชอบกินงูเหรอ <laughs> จะต้มอีกแล้ว ถอยหลังแล้วเด้ออีกสามนาทีจะลงแล้วขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะงูเห่าหม้อเจอหม้อ <laughs> เป็นหลงอะไร <laughs> งูเห่าหม้อก็มาโอ้ยเนาะขอบคุณค่ะ งูยังคุณหมองูหลง โอ้ยเนาะงูหลงบ่ โอ้คนไอ้นะครูอ้อยบอกว่าใส่นะใส่ใบ มะขามอ่อนโอ้ยครูอ้อยกินน่ะเนาะ ครูอ้อยกินน่ะ โอ้ยแม่พวงนี่ฝันร้ายเลยดูจริงบอกใครเนาะ อันนี้งงโง่ อะไรสวยงูเทีย ใช่ไหมแอนนาเนาะโดน โดนกัดครึ่ง <laughs> จมหมอตุย <laughs> ใช่ไหม ไม่ถึงชั่วโมงหรอกแค่ไม่กี่นาทีนะตุยเลยแหละเออ ไม่ถึงหมอหรอกไม่ถึงมือหมอหรอกไม่ทันหรอกใช่ไหม ยิ่งอยู่ในกลางป่ากลางดงไม่เหลือ ประมาณนั้น เนาะ <laughs> งูเห่าหม้อ อ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะน้องมาทางมาสร้างสีสันในห้องวันนี้นะโอ้ยพรุ่งนี้มันจะน้ำตาเล็ดน้ำตารอดหรือเปล่าไม่รู้ขอบคุณค่ะขอให้ปลดทุกข์หมดโศกทุกท่านทุกคนเด้อดูแลสุขภาพเด้อพรุ่งนี้จะคุยเรื่องปลาไหลอ๋อเหรอมีปลาไหลด้วยเหรอ โอเคพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่มาสร้างสีสันให้ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนพรุ่งนี้มาพูดปลาไหล <laughs> กูอ้อยอย่าลืมมาเด้อมาจอยกันมาจอยกันเด้อสุขสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ไปไหนแล้ว